สวัสดีค่ะแก
สวัสดีครับเอาที่เราเอาเลยใช่ไหมครับโอเค
เอาเล ย วันนี้มาร่วมงาน
โอเคครับ ครับผม
ค่ะมาในฐานะอะไรมาทำอะไรบ้าง
ก็วันนี้ก็มาร่วมงานโรบินสันซูเปอร์จีนะครับนอกจากจะมาร่วมงานแล้วก็ยังมาเดินแบบด้วย
เออ
แล้วก็วันนี้แบบงานใหญ่มากเป็นตัวแทนของแบรนด์ลีครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างพอได้สวมใส่เราชอบ
คือเอาจริงๆความเป็นผู้ชายอ่ะเราใส่ยีนเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแล้วเราใส่ยีนทุกวันมันก็ต้องมียีนหลายตัวอะไรเงี้ยครับแล้วลีก็คือหนึ่งในแบรนด์ที่เรามีเหมือนกันที่เราเลือกใส่ตลอดเหมือนกัน
เสื้อกางเกง เออ เออเป็นพอจับมาใส่รู้สึกว่ามันเท่มันแบบเราแมทยังไงบ้างทุกวันนี้
มัน ผมผมรู้สึกว่ายีนอ่ะเป็นอะไรที่ใส่ง่ายมากแล้วก็ match ได้ง่ายมากอะไรเงี้ยฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือผมรู้สึกว่ายีนมันแค่ต้องการทรงที่มันสวยอ่ะ
เออ
คือถ้าทรงมันสวยเราสามารถใส่ไปไหนก็ได้ใส่กับเสื้อยืดมันก็ดูดีแล้วอะไรเงี้ยครับอาจจะเพิ่มเพิ่มลูกเล่นด้วยการมีเสื้อคลุมหรืออะไรเพิ่มเติมอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าด้วยความที่ลีอ่ะเขามีรูปแบบการตัดเย็บที่แบบมันพอดีตัวกับเราด้วยอะไรเงี้ยใส่ออกมาก็ดูดีเลย
แสดงว่าเราก็มีติดตู้เยอะมากเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
สำหรับการเตรียมตัววันนี้ค่ะ เดินแบบเราต้องเตรียมลุคมาแบบไหนเราบีฟยังไงหน้าวันนี้
คือ เอาจริงๆตอนแรกอะผมผมตื่นเต้นมากเลยเพราะวันนี้คนมาเยอะมากแล้วมีแบบว่าพี่ๆน้องๆนักแสดงมาร่วมแบบยี่สิบคนอย่างเงี้ยครับแล้วรวมแบบพี่ๆนางแบบนายแบบอีกสี่สิบกว่าคนน่ะเป็นงานที่แบบใหญ่มากเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันแต่ว่าโอเคเราก็ดีที่เรามาแล้วเราเจอเพื่อนหลายๆคนอะไรเงี้ยครับก็แบบผ่อนคลายฮะ
เออ เออ
การเดินเราเป็นยังไงมา skill การ เออ skill เราฝึกมามากน้อยขนาดไหนวันนี้รันเวย์ยาวอยู่นะ
โอ้
เออ
เออมันเวยาวไม่พอคนเยอะด้วยแล้วกลางห้างเลย
เออ เออ
ก็ถือว่ามามาเต็มที่ครับทำเต็มที่ฮะ
เออแม้ว่าเราจะเดินแบบบ่อยแต่ว่ามันก็ยังไม่ชินเวทีมันตื่นเต้นทุกครั้ง
ยังไม่ชินครับเพราะว่าถ้าเอาจริงๆสำหรับการเดินแบบผมก็เป็นมือใหม่เหมือนกันอาจจะไม่ได้แบบบ่อยมากขนาดนั้นอะไรเงี้ย
เราจะมีการ ทำสมาธิยังไงอ่ะ ทำเออ
ก็ เราขึ้นไปแล้วก็ตามทำตามที่เรา blocking ได้ดีให้ดีที่สุดแล้วก็ทำตรงนั้นให้มันเต็มที่ที่สุดนะครับเอาเราอาจจะต้องกังวลให้มันน้อยที่สุดเพราะว่าถ้าเราขึ้นไปแล้วยิ่งกังวลอ่ะมันจะยิ่งยิ่งออกมาไม่ดีอะไรเงี้ย
ฝากแบรนด์ลี่แน่
ครับ
ฝากแบรนด์ลี่หน่อยค่ะ
ได้ครับก็ฝากแบรนด์ลีด้วยครับผมเชื่อว่าทุกคนรู้จักแบรนด์ลีอยู่แล้วนะครับก็เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ทุกคนมีอยู่แน่นอนแล้วก็อยากให้ทุกคนมีเพิ่มนะครับสำหรับคอลเลคชันใหม่แล้วก็ทุกๆคอลเลคชันนะครับฝากลีด้วยครับ
เรื่องของธี่หยดบ้าง
ครับ
กับการเข้าไปโผล่ในซีนเนี่ยเป็นยังไงบ้างมันต้อง
อ่า
makeover หนักที่เราถ่าย
สุดๆครับสำหรับธี่หยดการเปลี่ยนเป็นกองมูผมใช้เวลาทำลุคประมาณสองชั่วโมงครึ่งในการในการแต่งตัวครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่มันเป็นความตื่นเต้นที่มาพร้อมความกังวล กังวลว่าเราจะทำมันได้ดีไหมเพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้ว่าธี่หยดหนึ่งธี่หยดสองแบบมันสร้างเงินได้มหาศาลแล้วมันมีแฟนแฟนคลับเยอะมากอะไรเงี้ยครับพอเราได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของธี่หยดสามผมก็รู้สึกตื่นเต้นมากแล้วก็ อยากทำให้มันออกมาดีที่สุดอะไรเงี้ยครับแล้วพอผม หนังก็เข้ามาเกือบเดือนแล้วเนาะเราก็เห็น feedback ที่เข้ามาหลายๆอย่างก็ขอบคุณทุกคนมากครับก็ก็หายเหนื่อย
สำหรับโอกาสนี้ได้รับการติดต่อมายังไง เออ
ผมเคยเล่นกับพี่แป๊บอยู่แล้วอะครับพี่แป๊บ My at Work อะครับเคยเล่นนางนาคพระโขนงกับพี่แป๊บแล้วก็มีเล่นมีเล่นหลายหลายเรื่องกับพี่แป๊บอะไรเงี้ยครับแล้วพี่แป๊บก็เห็นว่าเออบทบทกองมูมีความเหมาะกับผมผมก็เรียกเรียกผมเข้าไป cast พอ cast ก็รู้สึกโอเคแก๊ปน่าจะแบบเข้ากับบทนี้ได้อะไรเงี้ยก็เลยได้เล่น
บอกมีความกดดันตอนนี้มันหายกดดันหรือยังหรือว่ายัง
ก็ก็ถือว่าหายเหนื่อยไปประมาณนึงครับเพราะว่าก็มีมีคนชื่นชมเยอะว่าแบบโอเคทำ character ได้เหมาะกับการเป็นกองมูอะไรเงี้ยครับคือคนก็ชื่นชมเรื่องหุ่น
เออ
คือผมก็พยายามเต็มที่เพื่อให้ดูเป็นแบบเหมาะกับการเป็นนักรบที่สุดอะไรเงี้ยฮะ
เป็นเรื่องมันเรื่องยากใช่ไหมคะที่เราเป็นคนสะอาดสะอาดอยู่แล้วต้องมาทำตัวให้แบบเออให้แบบเออ
ก็ ก็สนุกดีครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทบาทใหม่ๆฮะ
เอ
ครับ
อ
ใช่
กับบทบาทนี้มันท้าทายเรายังไงบ้างคะ
โอ้ท้าทายมากครับท้าทายตั้งแต่วันแรกที่รับโปรเจกต์นี้มาเลยครับเพราะว่าผมต้องลดน้ำหนักเยอะมากแล้วก็แบบปรับหุ่นให้เป็นดูเป็นนักรบที่สุดเหมือนหุ่นที่ทุกคนได้เห็นในภาพยนตร์นะครับ
มันมีที่มา
มันค่อนข้างเหนื่อยเลย
มันมีที่มาใช่ไหมหรือว่าแบบเราฟิตหุ่นแค่แค่ฟิตหุ่นเฉย
ครับ อ่าฟิตฟิตหุ่นด้วยส่วนหนึ่งก็ฟิตเป็นประจำอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับเพราะเราก็ไม่รู้ว่าโอกาสจะเข้ามาเมื่อไหร่เนาะแต่ว่าการที่เราต้องฟิตหุ่นเป็นกองมูมันอาจจะต้องมีความเข้มข้นมากกว่าเดิมทั้งเรื่องของการออกกำลังกายแล้วก็การคุมอาหารนะฮะ
ๆ
กดดันเออยากไหมคะตอนนั้นต้องคุม
ไปเยอะ
ยาก
อาหารต้องอะไร
ยากมากครับผมกดแบบ กดน้ำหนักลงไปเยอะมากแล้วต้องทำให้ร่างกายลีนอยู่ตลอดเวลาแล้วร่างกายมันต้องแห้งมันต้องแบบมีน้ำน้อยอยู่ตลอดเวลาครับแล้วการที่เราไปถ่ายแบบในป่าในเขาในถ้ำตลอดเวลาเงี้ยพอเรายิ่งกินน้อยยิ่งอะไรมันก็แบบแรงมันก็น้อยครับ
แต่มีค่าเนาะกับคำชื่นชม
ก็หายเหนื่อยครับ
ตอนนี้ยังเข้าฉายอยู่ไหมคะที่
เข้าฉายอยู่ครับตอนนี้ที่เข้าฉายอยู่ครับ
อ่า ฝากอีกได้เลยค่ะ
ครับผมก็ขอฝากธี่หยดสามนะครับตอนนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะฮะตอนนี้กำลังมุ่งหน้าขึ้นไปสู่ห้าร้อยล้านนะครับฝากทุกคนนะครับถ้าใครดูแล้วก็อยากให้มาดูซ้ำอีกนะครับถ้าใครยังไม่ดูก็อยากให้มาดูนะครับแล้วก็แนะนำเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาดูด้วยนะครับฝากด้วยครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ insert นะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ